ครับมื้อนี้ไปตลาดมาเมื่อกี้นี่ครับมีเมนูอีกค่ำคืนหนึ่งครับ แมงละงำก้อยแบบสุกขึ้นดีพี่
สุกก็ได้
สุกเนาะ
อืม
ยังสะอาดปลอดภัยนะครับเจอกันครับครัวพี่บอยแล้วครับมื้อนี้ ยังเพิ่งสูตรก้อยแมงละงำพี่บอยครับมื้อนี้อุ้ยแมงอันนี้แมงข้าวสารตัวนี้พี่นี่ หมกละเศร้าสี่หมก อืมเป็นสอนเบิดมือไว้ซ้ำนี้ได้นี่
บ่ได้ละ
อืม แต่มัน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 สะอาดนะพี่มีแมงแนวอื่นบ่นี่
บ่
แมงละงำล้วนๆ
อืม
นี่ครับหนึ่งเมนูครับอาทิตย์นี้เป็นสองเมนูได้อาทิตย์นี้ไข่มดแดงครับ อันนี้ก็มกละห้าสิบได้นี่ไข่มดแดงเบิ่งมกละเศร้าคือแมงละงำครับอาหารชั้นสูง
ซื้ออยู่บ้านนอกทุ่งใหญ่ยังถูก
บ่
บ้านนอกทุ่งใหญ่ขายมันละซาว
นี่ครับได้อันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับไข่มดแดงมกละห้าสิบบาท ตลาดบ้านโพนครับผม อันนี้มาใส่หน่อยพี่ เทมงามกันนะเออ นี่นะครับ ยายปิ่งซื้อมานี่ได้หลายกว่านี้ครับผม เพิ่นได้หมกละเศร้าสูสีกับลดหน่อยกว่านี้นิดนึง แต่มีเจ้าเดียวเดียวอยู่ครับ นี่ครับเมนูอีสานยอดนิยมขั้นเทพฤดูมันครับ แมงละงำไข่มดแดง เดี๋ยวครับกุ้งสดๆครับแบบนี้นี่ โอ้เพีย อย่างงามเลยครับ แต่มีหอยครับ อันนี้หอยแครงครับ หอยแครงที่ใส่หน่อยอีกหน่อยใส่มินิ ตัวใสๆเลยสุดยอดจริง สุดยอดครับผม นี่แหละครับ สี่เมนูครับคืนนี้ รอเบิ่งพี่บอยที่เฮ็ดเมนูอะไรนะครับรอเบิ่งครับผม
เป็นจั่งใด นอนคืนเนาะกูก็บ่อยากพาลูกไปไสนี่เนาะ
พี่บอยสิโชว์เมนูทั้งยำทั้งก้อยครับมื้อนี้ รอเบิ่งครับแล้วก็ขาดบ่ได้คือส้มตำครับผม รอเบิ่งบรรยากาศวันนี้ครับ ต้อนรับแขกผู้มาเยือนครับเพิ่นมาจากกลุ่มภาวะปีแต่เพิ่นไปอยู่สหรัฐอเมริกามาครับ นี่ครับมี ยำไข่มดแดงมะก้อยไข่มดแดง อันนี้กุ้งเต้นครับผมแต่มันนอนหลับแล้วมันอยากเดือกจักหน่อย <laughs> แล้วก็นี่ครับแมงละงำพี่บอยสิยำใส่ม่วงได้ม่วงหรอพี่
บ่
แม่เดี๋ยวพี่บอก
พากันเมื่อฮอดบ้านเนาะอันเนาะผู้ใหญ่ก็บ่เอามาเนาะ
ก็มีครับ ลืมเลยมึงอย่าฝ่าวครับ โอเคครับเดี๋ยวมาหาม่วงเราเบิ่งเมนูอัน ก้อยไข่มดแดงใส่บักม่วงครับโอ้น ก้อยแมงละงำใส่บักม่วงครับเป้าตัวงามเลยพี่
อืม
ท้องมันสิสีอันเขียวๆครับมันสิมันฤดูนี้แมงละงำสิแซ่บ ถ้าพ้นฤดูหนาวไปแล้วแมงละงำสิบ่แซ่บครับ หน้าหนาวนี่มันมันทุกอย่างพวกสัตว์น้ำสัตว์ปีก นกหนู
นี่ทีมงานมาเล่นน้ำ
โทรมาอยู่ อืมโทรมา
ครับผมมาพี่เติ้งครับเดี๋ยวสิแจกยำหอยครับอาทิตย์นี้
เอาเลยเดี๋ยวสิไปหาหมอก่อน
อืม
ไปยังตามหมอ
มากิน
ไปกินเหล้าน้ำผู้สาว
แม่แน่นอนแต่ว่า
นะ
หึ บอกว่าเอิญผม
เออไปก้อนนี่ตามไป หลายอย่างอยู่
อิหยัง
ยำไข่มดแดง
พวกเรื่องยังไงนี่
กุ้งบักหอยแมงระงำ มันโพน
มาเกิดมากินน้ำกันของพี่ไปสิ
ไหน
ไปสิไปใส่มากินน้ำกันทั้งก้อนนี่หลายอย่างเลย
บอย
ไปทีมงานเขา
เมียเรา
เด่นอยู่สำนักงานน่ะ
พลังเด่นน้ำ
อ๋อ
เพราะว่า
คอยพาไปเลี้ยง
อืม
หาหมอแต่ว่ามันทราบว่าสิมาคือบ่เห็นโทรมันบอยบอกว่าสิเขาสิมา
โอ้ บ่แม่นเลยไปพุ่นแล้วบ่น้อ
นี่
มันทราบมาว่าสิซื้อเป็ดมาลาบนะ
โอ้ยนี่ก็กินบ่เบิดดอกหลายอย่างปานนี้
ไปหาซื้อเอา ห้องเย็นมีเบิดนะ
ครับสมบูรณ์แบบครับเดี๋ยวสิให้พี่บอย ยำเหมือนหอยแครงพร้อมครับ
อืม
เฮ้ยเราพูดได้เมื่อกี้นี่ผู้สาวอยู่นะผู้สาวเฮียแล้วพี่เติ้งแล้วครับ
อืม
ครับเอ๊ะใส่ยังครับ
ฝีมือไอ้บ่าวเองครับสิ
ย่ำครับ
ยำใส่แมงละงำครับผมสุดยอดมาก
ครับผม ขออนุญาตโปรโมทด้วยครับเสียทีมงานครับผม
เป็นไงครับได้ได้ครับ สนใจติดต่อได้ราคาเท่าไหร่
อ่าตัวนี้ประมาณสี่ร้อยห้า
เพราะว่าเฮ็ดสกรีนแบบหนาชัดเนาะครับเนาะงามจริง
อันนี้
สีดำเมื่อกี้เป็นสีขาว
ครับนี่ก็สูตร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 ก็สูตร
อ่า เอาฝากพี่บอยยักโตเนี่ยเออ
เดี๋ยวมาฝากอยู่ครับผมว่าสิแวะไปอยู่ยัน
เออ
แก๊ส
บอก
มันผ่าแก๊สมาสิแวะไปเอาอยู่
แมนจริงคันมาอยากเอาห่วงมาเลยล่ะ
อืม
ครับเดี๋ยวเบิ่งฝีมือพี่บอยยำถึงกุ้งครับมื้อนี้
มีแม่นอนมาเด้อครับมาเด้อ
ไข่มดแดงครับผมแมงละงำแจ่บักม่วงแล้วก็อันนี้
อืม ยัง
ยำหอย
อาหารทุเรศนะครับ
แครงครับผมเว้ยสมบูรณ์แบบครับมื้อนี้เยี่ยมมาก เริ่มตำน้ำยำแล้วครับพี่บอยทำน้ำยำแล้ว ไอ้บ่าวเริ่มได้ที่แล้วอยู่
จ้า
เสียงามทายเสียเจ้าของนะโชว์แน่นั่น
โอ้ครับผม เสียมาแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยแหละโพสต์ลงเฟซเลยครับ
สุดยอด
เสียมาแล้วครับ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม เสียมาแล้ว แต่ยังโพสต์ลงเฟซเลยครับ
นี่ครับพี่บอยลวกแป๊บเดียวแม่ละงำใส่ตะไคร้แค่นั้นครับเพื่อดับข้าว แล้วก็ลิ้นลิ้นมาลิ้นมา โอเคครับมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป หอยแครงหอยแมลงภู่เด้อหอยนางรม
หอมแดง
มีหยังนะพี่พี่บอย แนะนำ
นะลืมหมดแล้วล่ะ
หัวใหญ่ ลืมแล้วครับ
โอ้ขอครัวแม่ เดี๋ยวผมแนะนำครับมี หอมแดง แล้วก็หอมหัวใหญ่เกลือเทศ แล้วก็ ตะไคร้
อืมครับ
อืม
แม่นครับยำ
นี่ยำ ยำหอยนางรมครับตอนนี้ลงทะเลครับมื้อนี้เขามีเมนู สี่ยำกับหนึ่งส้มตำครับมื้อนี้
อืม
อืม
เมนูขั้นเทพเลยครับอาหารอีสานของแท้เลยครับ
แม่น
ลืมหมด ลืมคืนใส่
ขึ้นใจครับยังหอม
ขี่รถไฟลืมคืนใส่แล้วบัด
คืนใส่ครับ เคยนั่งบ่ครับคือว่าปวดหลังปวดเอวเนี่ย <laughs> นั่งรถไฟ
แต่ก็มีบักม่วงนำด้วยครับลืมบอกนี่มีบักม่วงผมครับ
เด้อครับเด้อไผสิไปซิมฝีมือพี่บอย
ม่วงสมครับ
ลองว่า อูมามิจริงๆครับผม
น้ำยำพี่บอยเตรียมไว้แล้วสูตรพี่บอยประจำนะครับ หมดเบิดด้วยพี่
หึ
บ่ใส่
ใส่เบิดบ่
เนี่ยบ่ใส่แนวอื่นแหน่
ใส่หยังล่ะ
เป็นหยัง
เอาอื่นก้อยบ่
อันนี้เดียว อันนี้ใส่แบบ
อ๋อ
ตัวนี้แมงละงำ
นี่นะครับสี่ยำครับวันนี้อันนี้ยำหอย
ยำแมลงปอครับผม <laughs> แมงกุลีอม
แมงตุลีแมงตุลี
แมงก็คือ อืม
บ้านเขาเอิ้นแมงตุลีแต่ว่าภาษากลางเอิ้นแมงปอ
อืม
อืมสอนมาแล้วไหมเฮามาที่นี่
อืม
กินมาแล้วครับกินมาแล้ว
อืม
กินบักนาวมาแล้วครับหอม
นี่นะครับ
ห่วยๆ
ยำหอยแครงก่อนกันแรก
เหมาวะครับในในถ้วยนี่
ทำให้ขายเท่าไหร่พี่
ประมาณ สองร้อยบาท
โอ้สามร้อยเลย
พันห้า
ได้ยินทำไมขายภัตตาคารกับพันหาดีแหละพี่บอยว่า
เห็นไหนครับบ่มีการชิมเลยเห็นแล้วจบเลย เดี๋ยวเราเราสอนมามีสอนอยู่กับสาย ขันสอง สายไส้เออ
พอแล้วบ่น้ำยำใส่เบิดบ่
ชิมมึงก้อนเว้ยขาสอนอยู่
อ๋อนี่เด้อบ่
โอ้นี่บ่ครับ
นี่ล่ะบัดที่นี่ที่เด็ด
ยำ นี่ยำ
กระเทียม ครก
ชิมชิม
มาทันค้นซิมซะก่อนก็ได้
บ่
ลองชิมก่อน
ชิมดีก่อนแดะมาเอาส้นจูกัน
ครับผม เอาก่อนเลยฮะ
สุดยอดครับ แต่มะเขือเทศพร้อม
ยอดครับ
ห่วงห่วงเยี่ยมมาก
อ่า
จบเลย แซ่บครับ
อาจารย์ต้องชิมไหมครับ
ตอนนี้ กบเลยสุดยอด มีคำบรรยายครับยำหอยแครงสูตรพี่บอย
กูสิบ่ได้กินข้าวอีหลีว่ะ เททิ้งซะ
บ่สุกเสียผมเนี่ย สุกไหมกับบ่สุก
สมมาไปอีก
เป็นไง
ฝีมือสุดยอด
สวัสดีบ่ฝีมือเยี่ยมบ่ได้มาชิม
คุ้มค่าที่มันได้มามื้อนี้
ผมให้เลยครับสองพันนี่เนี่ย
แม่นอีหลี
นี่เด้อ
จานนี้เด็ด แล้วกันนะครับอีกคำ
การคอย
ครับ คาแกะคาแกะ สุดยอดน้ำยำมีบ่อยแต่ก็เครื่องได้หลาย
กลมกล่อมสุดๆเลยครับ น้ำยำ
อ่ะชวนชวน
สุดยอดมากมากครับผม
มันกินแซ่บ เยี่ยมมากครับผม แซ่บ
เป็นเมนูขั้นเทพของอีสานครับ
อันนี้เมนูทะเลครับ บอกเลยไปกินแล้วอยากสดอีกอยู่แล้วเพราะว่างสอนนะบอกเลย
เยี่ยมมากเลย
อันนี้แม่งระงับมาที่นี่ อันนี้สิเน้นบักม่วงครับแมงละงำอันนี้บ่เน้นบักม่วงอันนี้บักม่วงบ่ได้ลงครับยำหอยแครง
ครับ สูตรพี่บอยตั้งแต่เนี้ยคักๆครับผม
อืมครับก้อยแมงละงำครับนี่ เออเป็นยำก็ได้เพราะว่ามีบักม่วงนำ อันนี้สิบ่มีน้ำยำเพราะเราเน้นส้มจากบักม่วงครับเน้นความเปรี้ยวจากบักม่วงแล้ว
ลองเราแซ่บแน่นอนครับผมพี่พี่บอยสุดยอดแล้ว
อืม พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
อันนี้ก็ผ่านแล้วครับสุดยอดเลยเด็ด
เด็ดเลยล่ะนี่บ่ต้องมาพานเลยนี่เทียบเลยเมนูนี่ เดี๋ยวตอบไปถ่ายรูปก่อน
บ่แบบบ่ได้ปรุงแต่งอีกเลยครับ พอแต่ปุ๊บ
เนี่ยก็ใส่แต่อันรสดีอย่างเดียวจบเลยบ่พี่
อืม
อืม
โอ้เพราะว่ามัน นี่ครับ
ก็ยังเขาถอดแม่งกวอกครับแต่เขาคือต้องฮอก
กับเขา อื ม
ห้วยนี่เลย
คือเป็นระงำนี่เขาไปขั่วหอมๆมาแล้วครับขั่วแล้วตะไคร้ล้นไฟมาแล้ว
เนี่ย
แล้วก็มาใส่ เครื่องยำแล้วก็ตามด้วยบักม่วงสับแล้วก็ใส่แต่รสดี
บ้าน
นี่เห็นไดครับวันที่นี่อ่านะ
ทิมเลยครับผมโอเค
เดี๋ยวสายซิมครับวันที่นี่
ไป
มันจะติดบักม่วงมานำ โอ้มันซิมอยู่นี่
บอกครับเอาเลย
เดี๋ยวเฝ้ายกครับเดี๋ยวแม่ละงำติดไตออก
พอแล้ว ลูกก็ยังกัน
อืม ตัวโบเผ็ดอยู่ไหน
ก็ยังกันอันแม่ ก็ยังแม่งกวอกเพราะว่าเขาต้องห้วยเขาถอดแล้วเขามาห้วย
แม่นนะ
กันนะ
เราจับดู
ต้องเอาผักใส่น้ำกินบักม่วงใส่น้ำ
งาน แซ่บดีครับ
กินแต่แมงบ่ได้เลย สดใส่สดใส่เลย
เป็นยำ ยำอีกรสนึง แต่บอกไว้ว่าถ้าเขาไปกินถึกพริกมันยังจะแซ่บขึ้น
แม่นครับ
แม่นใส่พริกนะ มันบ่ได้เผ็ด
แม่นเผ็ดมันยังบ่ถึงปานใดแต่ว่าแซ่บมากบอกเลยว่าสุดยอด
แซ่บอีดีครับ
แปลกอีหลีใส่แต่รสดี
แซ่บอีดี
เดี๋ยวให้เออเอาตอบซิม
เนาะ
นี่ไงแขกผมมาเยือนซิมเบิ่งครับลองเบิ่งเมนูแปลกๆพี่บอยแซ่บอีหลี ซิมแล้วสิเอาม่วงน้ำตรงนี้ม่วงน้ำเลย ติดไปน้ำบ่
เป็นไงครับ
บู๊ย
แปลกอีกรสเด้อ
อืมนี่แหละยำ
หัวก็เคยป้อนเด้อรถนี้
แล้วผมจะก้อยแต่แต่แบบก้อยสดนะ
ขวดมันเข้ากันจักหน่อยรสดีรสดีมันกระจายมันได้
ใส่อีกก็ได้ว่า
พอแล้วแต่ว่าบ่พริกหลายอยู่ตัวนี้แม่ป้า
เออ
<laughs> ก้นเกินมานี่ โอเคแซ่บแล้ว
ผ่านแล้วครับสองเมนูครับ
เรียบร้อยครับ
มาแล้ว
เออ
โอ้ตาย
นี่ครับอีกหนึ่งเมนูครับ
โอ้โอ้ยตายไปสัตว์
เนี่ย
หูใหญ่แต่ว่า
เอ้ยแล้ว
บักบักอันนี้เลยครับบักตอน
ถึงเมนูกุ้งเต้นแล้วครับรอบนี้
ปลาแดงปุ๊บฟ้าแดง
นี่ปลากุ้งผู้ผู้บอยเซฟปลาแดกโอ้เมนูนี่เด้อสิได้แซ่บมาที่นี่
ไทยมากกัน
อืม
อ๋อใส่ไปลาบด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นสองเมนูนี่บ่ได้ใส่ปลาแดกครับอันนี้ใส่แต่รสดีอย่างเดียวนี่อันนี้กับหมกม่วง
ตวงเรียบร้อยแล้ว
แต่นี่แซ่บมากครับยำหอยแครง
มา
แล้ว แล้ว
นี่นะประเทศนี้กุ้งเต้นปลาแดกนัวๆบักกอก อันนี้ใส่บักกอกครับโอ้หลากหลายครับสังเกตว่าก่อนนะครับแต่ละเมนู มีน้ำยำมีบักม่วงอันนี้บักกอกครับนี่เมนูกุ้งเต้นนี่
นี่แต่อันเทพๆเลยครับ
อืมสุดยอดเลย
ของที่อีสานที่สุดสุดยอดเลยครับ
อืม รอเบิ่งนี่ครับถึงเมนูที่เด็ดนี่ก้อยไข่มดแดง
ของสูงไว้ที่หลังครับ
เออ อันนี้ลงน้ำด้วยครับนี่อันนี้ลงน้ำแม่น้ำกับลงน้ำ
หอมกลิ่นปลาแดกมาแล้วครับ
มาแล้วกินมาแล้ว
มาแล้วครับ ต่ำดังแล้วครับช่วงนี้
ปลาแดกเราเด็ดเด้
น้ำลายแตกแล้วครับ
ใส่ตอนหน้าพี่
โอ้ยผมเอาขออันนี้เสียงใหม่ก่อนนะ
บ่ละ
แน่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 แซ่บเด้อเอาเลยเอาเก็บไว้พูดละ
บ่ โอ้ย
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวท้ายลงเอาซิมอีกแล้ววันนี้นี่ฮะ
ครับผม
มาสายซิมมาอีกแล้วครับ กุ้งเต้นครับวันที่นี้ มันคือโปรเต้นแหละ
น้องหลับแล้ว
มันหลับแล้วนะครับมันนอนหลับแล้วนะ
เปลี่ยนเป็นเมื่อยแล้ว
เป็นเป็นแต่เว้นล่ะ
สวัสดีครับ
อืม ยังไม่สมเลยพี่
หึ
ไม่ค่อยสม
น้ำขอพอถึง
เอาอีกเปียงเดี๋ยวผม
มันมาถึง
จะชิมมึงก่อน
แล้วผมมัก มักกวากนะ
มากรอกพ่อเอากรอกซะอีกหน่อยนึงสิโอเคเลย
มีอีกหนึ่ง
แซ่บแล้วครับ
ได้การเนี้ยก็ อันมันยังแบบ
ใส่มะกอกอีกเดี๋ยวผมเน่าไป
ผักแพรวเนาะพี่พี่บอยเนาะ
อืม
อืม
ขออีกนิ่มหนึ่งพี่
ไหมครับเอาไหม
ครับเดี๋ยวถามหมักนาวก่อน
บ่
เน้นๆก่อน
มันต้อง ของดิบเนี่ยต้องแบบเปรี้ยวๆเออนี่นะครับ
พอยังอีกบ่
โอเคแล้ว
พอแล้วครับ
นี่นะครับที่นี่หอมบักนาวที่นี่ยังกินเด้
อ้าวผงชูรสพอแล้วบ่
โอ้ยพอแล้วครับผมมา นัวแล้ว
เอามาเอาชิมไปกันนะ
โอ้หอมมะนาวคืออยู่
เนี่ยผมวางกันละ
อืม
มาบัด
จัดจัดจัด
นะครับ
ตามน้ำบัดนี้
เอ้ยนี่ครับต้องเติมน้ำอีกนิดนึงปรุงเต็น อืมสุดยอด อากาศเนี่ยคืออืมอืมเลย
สุดยอดเลยเว้ย
สุดยอดครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวจะว่าเอาอันนั้นเด้อซิมา
บอกครับบอกผมมันซิมแล้วโอเคดี
ชิมนะรอบสองไหม
เอารอบสองบ่
อืม ใส่บักนาวลงไปมันแตกต่างกันเลยบอกว่าเพิ่มบักนาวนิดนึงหอยเสียรส มันจะหอมหินกันเลย
เดี๋ยวนะครับผม
อืมผักเนาะ
หาแนวกลับก่อน
ไว้เริ่ม
ผักกระเดาเพิ่น
บอกเขาบอกหอมหัวแดง
โอ้สุดยอด
นะครับแล้วเพิ่นฝานไปแล้วครับพี่บอยฝานไปแล้ว
อืม ลองเบิ้งครับนี่เตรียมพักรวดเด็ดมากบอกเลยว่าสุดยอด เป็นไหน ตาม
เอาละบ่เนี่ยเอาละบ่
ครับ
เอานี่บ่ ตายไม่ผู้ใดปาดของสุรสห่อใหญ่เลย
เอาละผมสุดมาอีกแล้วครับ <laughs> นี่นะครับก็ไข่หมูแดงครับวันนี้นี่ เอาครัว อันนี้ยังไม่มีสมยังครับพี่ไหวใส่สมยังรอบเบิ้ง พี่ไหวว่าก็ไข่หมูแดงไม่ต้องใส่สม
ส่งเองมัน
รอเบิ้งเที่ยวผมนี่ต้องเติมนิดนึง
สลับ เฮ็ดเป็น
คนพี่ เชื่อผมนี่บีบใส่อีกเพียงนึงอ่ะ
ขออนุญาต มันมีตัวเดียว
ได้การแล้วได้การแล้ว สุดยอดดี
โง่พนันปลาแดกว่า
อืมเออยำไข่มดแดงไข่มดแดง
ไม่ใส่หลายพี่มันเค็มเร็วเด้อนาย ไปทางเขาไว้ได้ไข่มดแดงของวิ มันมันอย่างเดียวเนาะ
มันกระตุ้นรสชาติ
แม่น นี่ละเดี๋ยวผมนี่หอมมาที่นี่ อู้ว่ากวาดกุ้งออกไปมาที่แซ่บกว่าอันยำมัน <laughs> ดีเด้โอ้ตัวอันนี้ก็เด็ดอีหลียอมรับน้ำยำมีบ่อยแซ่บ
ครับผม
เบิ่งดูครับนี่ <laughs> สี่อย่างแล้วตอนนี้ <laughs> ตำบักหุ่งอีก
บ่ได้เลย
มันอาหารอีสานขั้นเทพ นะครับมาที่โค้ดครับมาที่
มาจัดให้
มื่อนี้ต้อนรับ ทางต้อมครับ มา รายการนี้ดี
มาถึงมือพอดีเลย
ถึงมือพอดี
อืมได้ยินของสูงผมเนาะ
ครับ
อืม ครับ ก้อยไข่มดแดง สูตรของพี่บอย
น้ำลายเฮีย ผมเรียกว่าน้ำลายเฮีย
มันมีคำบรรยายแล้วครับช่วงนี้
เอาซิมครับเดี๋ยวนี้ซิมซิมซิม เปิดอย่างเดียวครับผมเปิดอย่างเดียว
ยังพี่บอย
ได้กินข้าวแล้วมาเจ้า
โอ้เลยครับเดี๋ยวอีกกันนึงครับผม
อยากแล้วซิม
โอ้เดี๋ยวผมปิดกล่องไว้ก็ได้เอาเอา
อ๋อบ่บ่บ่
เอาเอา
มันสิซิมว่ะ
พี่มึงผมชอบพี่มึงแบบนี้ พอดีเป๊ะเลยจะประแดกทำนี่
อืม
เป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
ของเขาเลยบัดเนี่ย
เว้ย
หอดใส่ถุงให้น้ำเด้อ
ข้าวเหนียวทอนมากเลยแต่ข้าวเหนียวเขาก็มีอยู่
บ่ย้ำมัน
ผิดสูตร
ที่ส่วนข้าวเหนียวบอกว่า แซ่บอยู่ดิ
บ่แล้ว
ข้าวเหนียวไหม เขาวันในนะมาเขานาที่เดียวดึงเลย แซ่บว่าสุดยอด เอาอีปูใช่พี่
ใส่ถุงให้น้ำเด้อตอนกลับ
เมนูสี่อย่างนี่มัน
สุดยอด
กับมือนะผมผมไปขายก็ได้
อืม เมนูภัตตาคารครับ
อืม
สีย่างบัด
อยู่นี่ประมาณ ซื้อแต่ผลผลิตมาประมาณสองร้อยครับ
แซ่บอีหลี
เดี๋ยวซ่อนเบิด
ไข่มดแดงนะมันเด็ดคัก
มันตอนมันเดือดให้นะ
แต่ผมมากันหอยแครงโกมูกับก้อยกุ้ง
อืม
แมงละงำก็เด็ดคือกัน แต่ว่าแมงละงำให้มันเปรี้ยวกว่านี้แต่ว่าถือมะม่วงก็แซ่บอยู่เยี่ยมบ่ถือมะม่วงก็คือ อันนี้เด็ดอยู่แล้วครับนี่ส้มตำ
ให้ไหลที่ให้ไหลสุดท้ายครับผม
ถูกต้องขาดบ่ได้ครับครัวพี่บอยต้องมีอันนี้ ตำบักหุ่ง กับปลาแดกนัวๆปลาแดกตอนพี่บอยนี่โอเคครับทีนี้
ครับเบิ่งครับ
เยี่ยมมากครับ
เบิ่งเอาด้วยครับปลาแดกนัวครับ
มาลองเข้ามา เอาชนแก้วชนแก้วปิดคลิปรอบไปชิมกันข้างนอกครับวันที่นี้
ครับผม
คือสมบูรณ์แบบแล้ว
นี่ครับ
แจ๋มา
โอ้ครับผม
ชนแก้วก่อนโอเคครับผม